กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับทั้งในส่วนของ Facebook YouTube แล้วก็ในส่วนของห้องซูมที่รับชมกันในระบบหลังบ้านกันด้วยนะครับก็วันนี้ 2 พฤษภาคม 2565 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำ ในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับ เพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะครับ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มหรือเข้ามารับชมในส่วนของห้องซูมนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งใน รอบซูมนะครับรอบไลฟ์นะครับก็จะส่งลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยในระบบหลังบ้านกันได้นะครับ ว่าแล้วผมก็ลืมส่งลิงก์เข้ากลุ่มเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอส่งลิงก์ซูมเข้ากลุ่มสักครู่นะครับ โอเคมาที่บทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับนะจริงๆก็มีเมื่อสักครู่นะครับนั่งคุยกับ member นะครับก็ มีคำถามสอบถามเข้ามานะครับอย่างเช่นว่า ราคาจะได้กลับขึ้นมาเห็น 30,000 อีกครั้ง 32,000 หรือเปล่านะครับ เรามาเคลียร์ประเด็นนี้กันสักหน่อยดีกว่าในมุมมองของผมเนี่ยในมุมมองของผมนะ การที่ราคาจะกลับมาสัก 30,000 32,000เนี่ยนั่นหมายถึงการทะลุบริเวณ 2,070 ถูกไหมถามว่าณตอนนี้ การกลับมา 2,070 เป็นไปได้หรือไม่ ส่วนตัวผมยังมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง เวลานานแค่ไหน ระยะอยู่ตรงไหนภาพไหนที่ทำให้ผมยังมอง 2,070 ต้องบอกว่าภาพเดือนเลยครับ นะต้องบอกว่าภาพเดือนแต่มีข้อแม้นะครับว่าการที่จะกลับทะลุ 2,070 ได้นะครับราคา ต้องไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะ 1,800 นะครับอาจจะหย่อนหย่อนหน่อยสัก 1,790 ได้ไหมอ่ะโอเคเอาถือว่าแถวนี้แหละนะครับถือว่าแถวนี้แหละจุดนัยยะสำคัญตรงไหนครับคือตรงนี้นะครับคือแนวรับหรือ MN2 ในภาพของเดือนนะครับ มันมีโอกาสแบบไหนนะครับมันมีโอกาสที่จะเกาะ sideway ได้ไหมได้แล้วไปค่อยๆขึ้นอันเนี้ยจะใช้เวลากินเวลาแบบต้องบอกว่าอาจจะมีกินเวลาสัก6 เดือนถึง1 ปีได้นะครับอันนี้คือแบบช้าแล้วแบบเร็วล่ะแบบเร็วคือพฤติกรรมนี้เลยครับอย่างที่ผมบอกนะ ตอนนี้ภาพเดือนนะครับยังไม่ได้เป็นขาลงนะ ภาพเดือนยังเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหากช่วงปลายเดือนนะครับราคาอาจจะไหลลงมาทดสอบถึง 1,800 เลยก็ได้นะครับแล้ว เกิดแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราอาจจะมองในภาพเล็ก ที่ย่อยลงมาอย่างเช่น day 4 ชั่วโมงนะครับอาจจะเห็นสัญญาณกับตัวการตั้งฐานหรือใดๆก็ตามนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตรงนั้นถ้าเราเห็นพฤติกรรมหรืออาการที่จะถูกซื้อกลับมาเนี่ยเราจะได้ไปพูดคุยกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นอาการตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะครับแบบนี้ มีโอกาสขึ้นเร็วครับ นั่นหมายถึงเดือนนี้อาจจะพัก นะครับอาจจะพักลงมาแบบนี้แล้วก็ถูกซื้อกลับก็ได้ถ้าซื้อกลับเดือนนี้มิถุนาลุ้นบวกกันต่อครับกรกฎาครับสิงหาครับ มีโอกาสกลับขึ้นได้นะครับ เอ้ยเวอร์หรือเปล่าผมขอพูดภาพเดิมแล้วกันนะครับคือจริงๆก็เคยมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์นะครับเวอร์หรือเปล่าตัวเลขนะครับเป็นไปได้หรือเปล่าเกินจริงหรือเปล่าต้องบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้ผมอาจจะอ่านจากพฤติกรรมเดิมๆนะครับถ้าเราเห็นสัญญาณการกลับตัวเข้ามาแบบนี้ในขณะที่ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยแล้วราคามีโมเมนตัมมีการแกว่งมีการวิ่งจริงๆเนี่ยสังเกตดูหลังจากสัญญาณกลับตัวนะครับ1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนครับ4 เดือนที่ราคาวิ่งบวกกันติดต่อเลยครับ วิ่งจากเท่าไหร่วิ่งจากบริเวณ 1,440 ครับ ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดครับ 2,070 เวอร์หรือเปล่าไม่รู้ครับนั่นหมายความว่าระยะการวิ่ง gap ตรงนี้อยู่ประมาณสัก600เหรียญเอากลมๆเลยมัน700 6 7 600ประมาณนี้600กว่า ถ้าตั้งฐานจาก 1,800 บวก600ครับ600เอามาจากไหนก็ภาพเดิมๆที่มันเคยวิ่งระยะเดิมที่มันเคยวิ่งนะครับประมาณการเพราะฉะนั้นถ้าบวกขึ้นมามันได้เห็นถ้าตัวเลขเนี้ยเอาตัวเลขเนี่ย 2,400 ด้วยซ้ำ ถูกไหมผมว่า 2,200 ผมให้ต่ำแล้วด้วยซ้ำสำหรับเป้าแรก อันนี้สำหรับเป้าแรกนะครับ ถ้าใครตามช่องมานานๆหรือได้ดูบทวิเคราะห์ระดับเดือนนะครับเป้าสุดท้ายของเราอยู่ 2,600 ด้วยซ้ำนะเพราะนั้น 2,200 ผมเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้ไม่ได้เกินจริงครับแต่มีเงื่อนไขห้ามหลุด 1,800 การจะกลับเข้ามาเก็บของจริงๆต้องเห็นสัญญาณกลับตัวครับ นะที่เป็นภาพระยะยาวนะครับสำหรับเพื่อนที่ถามเข้ามาในห้องซูมกันด้วยนะครับ นะเพราะนั้นเอาเป็นว่านี่แหละครับภาพมุมมองของระยะภาพเดือนนะ ตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะเทรนด์หลักของเดือนยังเป็นทิศทางของการขึ้นแต่เป็นการขึ้นที่เป็นลักษณะของ sideway up นะครับ การพักฐานลงมาเป้าหมายในการพัก 1,800 หาจุด ค่อยมาเก็บของฝั่ง buy กันแถวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไว้ให้เห็นพฤติกรรมก่อนค่อยว่ากันเพราะนั้นการเป็น sideway up นะครับเราเห็นกรอบราคาที่มันเคลื่อนตัวอยู่นะครับ ก็คือแนวรับ MN2 นั่นแหละ ทำไมผมถึงให้ราคาแถวๆ 1,800 ไว้พอสมควรให้น้ำหนักเอาไว้พอสมควรนะครับเพราะภาพเป็น sideway up นั่นเองมีโอกาสกลับลงมาลึกทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นการพักฐานชุดนี้ เราจะมองเห็นกันได้ในภาพของ week และ day นะครับ week และ day นะคือเราไม่ได้ถือกันนานขนาดแบบถือเทรนเดือนขนาดนี้ถูกไหมมันนานเกินไป จากชุดที่ sideway up ขึ้นมาชุดนี้เนี่ยตรงนี้มันปีครึ่งเข้ามาแล้วถูกปะเพราะฉะนั้น เราไม่ได้ถือกันนานขนาดนี้นะเราเล่นแค่คลื่นหรือ wave ชุดหนึ่งเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ใน section ของ wave การพักฐานชุดนี้นะเดี๋ยวเราไปตามดูนะครับว่า wave พักฐานชุดนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับการเบรกหรือการส่งสัญญาณการพักฐานเข้ามาเนี่ยมันเกิดมาเมื่อสักช่วงสัปดาห์ที่แล้วคือการหลุดบริเวณ 1,880 นะครับหรือ 1,890 แถวๆนี้ที่เป็นแนวรับเดิมอยู่ นะครับใครตามบทวิเคราะห์เราได้คุยกันไว้แล้วนะครับว่ามีโอกาสครับที่จะวิ่งในส่วนของ 1,800 ถึง 1,890 เนี่ยหลุดแล้วมีโอกาสวิ่งลงมาเล่นบริเวณ 1,800 ได้ เราตามชุดนี้อยู่ นะเพราะฉะนั้นในการพักตัวลงมาชุดนี้นะครับเราจะเห็นเทรนด์ในการพักฐานลงมานะครับแต่ว่าในส่วนของภาพวีคมีความกังวลนิดนึงครับบริเวณ W1 ถ้าไม่ผ่านมันอาจจะพักแค่นี้แล้วยกก็ได้นะเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะมีภาพเทรนด์ที่ใช้ประกบชุดนี้เนี่ยใน day นะครับ แล้วก็4ชั่วโมงที่เห็นคลื่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับภาพของ4ชั่วโมงนะครับเทรนด์ที่ราคาปรับตัวพักตัวลงมาผมให้เป็นเทรนด์นี้นะครับแนวรับเป้าหมายแรกครับบริเวณ 1,840 ครับเป็นรับเป้าหมายแรก นะครับถ้า ราคาติดแค่นี้ตั้งฐานแล้วเบรก D2 กลับขึ้นมานะครับ ผมมองว่ามีโอกาส rebound ได้นะครับอาจจะ rebound หนักก็ได้อันนี้ระวังนะครับแต่ถามว่าจุดเก็บของเราก็อาจจะต้องรอดูจังหวะสักนิดหนึ่งถ้าราคาขึ้นแบบ V shape เลยเนี่ยต้องบอกว่าต้องยอมตกรถครับไม่กล้าเล่นเหมือนกันเพราะผมมองตรงไหนครับผมมอง 1,800 เอาไว้อาจจะลงมาเล่นถึง 1,800 นะครับผมให้น้ำหนัก 1,800 อยู่นะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ล้นๆแถวนี้ลงมานิดหนึ่งนะครับอาจจะมาแถวนี้จะมากกว่านะเป็นการ retest หลังเทรนชุดเดิมด้วยนะครับ ก็ยังให้ภาพเดิมน้ำหนักเดิมนะเพราะนั้นตราบใดที่ราคายังอยู่ต่ำกว่า D2 ครับยังให้น้ำหนักลงไปทดสอบที่ 1,800 ครับผมครับอ่ะเพราะฉะนั้นราคาชุดนี้ครับผมยังให้มีโอกาสย่อลงมานะครับเป้าแรกเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมก่อนจริงๆอ่ะถ้าราคาวิ่งนะครับสุดกรอบจริงๆอ่ะคือ 1,800 อันนี้คือสุดกรอบเทรนเลยนะ กรอบเทรนพอดีลงมาทดสอบแบบนี้ครับ อันนี้คือทำไมผมถึงมอง 1,800 เพราะผมมองว่ามีโอกาสลงมาเล่นได้ นะครับแต่ถามว่าถ้าโอเค worst case ไปไม่ถึงรับที่น่าติดตามน่าสนใจ 1,840 ครับฟิโบนัชชีพอดีแล้วก็เป็น รับ สำคัญด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแต่ว่ายังไงซะก็ตามใครที่เล่นภาพระยะกลางยาวอย่าเพิ่งรีบสวนมันอาจจะหลุด 1,800 แล้วไป 1,650 ก็ได้นะครับใครที่เล่นกลางยาวนะกลางยาวรอให้เทรนตั้งฐานก่อนให้เห็นภาพแนวรับก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะครับอย่างน้อยเราเข้าซื้อเราเห็นแนวรับที่ชัดเจน เจ็บก็จะได้เจ็บไม่เยอะครับถ้ามันแบบยกตัวแล้วมันหลอกแล้วมันทุบต่อก็จะได้เจ็บไม่เยอะถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณเข้ามา buy สวนตอนนี้ buy สวนตอนนี้ buy สวนตอนนี้คำถามคือจุดไหนคือจุดสิ้นสุดสุดท้ายของการลงชุดนี้ครับยังมองไม่เห็นเลยถูกปะ มันอาจจะกระชากลงมาเล่น 1,800 แล้วยกกลับขึ้นมาแถวๆ 1,840 แล้วทุบต่อได้ไหมได้ไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งรีบนะครับรอให้มันตั้งฐานตั้งเทรนเซ็ตตัวเซ็ตฐานให้เรียบร้อยเพราะถ้าหลุด 1,800 รับต่อไประดับเดือนเนี่ยมัน 1,650 เลยนะครับแต่มันอาจจะถูกซื้อกลับแรงๆก็ได้นะก็ยอมตกรถดีกว่านะครับตกรถดีกว่าเจ็บถูกปะนะครับอันนี้ฝากเอาไว้แล้วกันภาพเดือนยังให้น้ำหนักเป้าด้านล่างอยู่นะครับมาดูภาพของ4ชั่วโมงนะครับก็เป็นคนเล่นระยะกลางขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับภาพนู้นอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะมาดูภาพคนระยะกลางสักนิดนึงครับเป้าหมายเช่นเดียวกันนะครับบริเวณ 1,840 นะครับตามสัดส่วนฟิโบนัชชีนะครับทำไมช่วงนี้เห็นฟิโบนัชชีเข้ามาบ่อยเลยจัง <laughs> สปอนเซอร์หรือเปล่าฟิโบนัชชีนะครับไม่ใช่นะครับคือผมพยายามที่จะ fix ราคาให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอยากได้ราคาใช่ไหมพยายามหาวิธีที่จะคุยในภาพของราคาได้บ้างนะครับเพราะนั้นก็คงไม่พ้นฟิโบนัชชีสำหรับเป้าหมายนะครับ 1,840 เป็นเป้าตามฟิโบนัชชีนะครับจุดเก็บของหรือจุดไหนที่ควรจะทำอะไรกับมันดีสำหรับคนระยะกลางต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เทรนด์4ชั่วโมงเนี่ยมันคือขา ลงนะครับ การจะเก็บของนะครับผมให้รับที่หน้าเก็บของจุดนี้คือบริเวณ 1,870 นะครับถึง 1,875 ถ้า 4 ชั่วโมงมีการยกตัวนะครับขึ้นมาในโซนนี้ 70 ถึง 75 1,870 ถึง 1,875 เป็นจุดที่น่าเก็บของเพิ่มครับ SL วางไว้ให้ 1,800 ละกัน กลมๆนะครับเป้าหมาย ภาพระยะกลางของ 4 ชั่วโมงยังเป็นเป้าเดียวกันนะครับคือ 1,800 ครับ ยังให้ภาพนี้อยู่นะครับยังให้ภาพนี้อยู่ยังเน้นไปในทิศทางของการลงเสียมากกว่านะครับแต่ถ้า worst case ราคายกขึ้นมาสูงกว่า 1,800 เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ต้องระวังละนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นฐานแถวนี้ได้ นะครับอาจจะเป็นฐานแถวนี้ได้นั่นหมายความว่าอาจจะติดสมมุตินะอาจจะติดแค่นี้ทะลุ 1,800 กลับมา ยืนในเทรนด์ด้านบนอีกครั้งหนึ่งแล้วอาจจะย่อลงมาทดสอบ retest แล้วยกแบบนี้ก็ได้ ถ้าเห็นภาพนี้และวางการกลับขึ้นแรงๆในระดับเดือนด้วย การกลับขึ้นแรงๆระดับเดือน ไปไหนนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสกลับขึ้นมานะครับอย่างน้อยนะ 1,900 ครับ นะครับ 1,900 หรือ 1,920 ครับ อาจจะถูกซื้อกลับมาแถวนี้ก็ได้ถ้าราคา มีการเบรกแล้วไม่ลงต่อแถวนี้แล้วมีการเบรกทะลุกลับขึ้นมา 1,800 เนี่ยอันนี้ต้อง ขออภัยนะครับเบรกกลับขึ้นมา 1,880 นะครับ นั่นหมายความว่าการเบรกชุดนี้อาจจะเป็นแค่อะไรครับ เป็นลักษณะเหมือน false breakout ระดับเดือนแล้วทิ้งหางทิ้งไส้แล้วยกกลับ นะครับใครมีประสบการณ์เรื่องแท่งเทียนสักหน่อยหนึ่งนะครับ นึกภาพแท่งเทียนการที่มันทุบทิ้งแล้วถูกซื้อกลับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเหมือนการ false breakout ในระดับเดือนได้ แต่ผมอะมองถึง 1,840 เป้าแรกนะครับเป้าต่อไป 1,800 เลย แต่จะมีโอกาสเกิด false breakout ได้นั่นหมายความว่าลงลึกแล้วถ้าเห็นสัญญาณกลับตัวเห็นจังหวะยกตัวกลับมา อาจจะไล่ราคาและลุ้นการที่ราคาของแท่งเดือนเนี่ยปิดในลักษณะของ โดจิได้และนี่เป็นภาพที่รออยู่นะครับแต่ว่าไอ้ pattern พวกนี้เราใช้4ชั่วโมงเนี่ยแหละในการจับจังหวะในการหาจังหวะว่านั้นนี่คือแผนทั้งเดือนนะแผนทั้งเดือนแล้วเรามาหาภาพเล็กๆในการที่จะปรับแผนปรับกลยุทธ์กันต่อนะครับแต่ว่าใครเล่น4ชั่วโมง ไม่เกิน 1,875 ถ้าราคายกมายังมีโอกาสทุบได้นะครับให้จุดตัดขาดทุนไว้แถวๆ 1,800 1,880 นะครับ อ่ะมากันต่อที่ภาพชั่วโมงครับ ชั่วโมงเห็นอะไรกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าชั่วโมงเนี่ยยังค่อนข้าง strong trend ครับ ยัง ต้องบอกว่าไม่ควร follow นะครับ ไม่ควรจะไป short เพิ่มแล้ว เพราะราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างลึก ถ้าพูดศัพท์เทคนิคหน่อยก็ oversold นั่นแหละนะครับ ค่อนข้าง oversold จะเก็บของจริงๆ รอราคายกตัวขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าได้ราคาดีก็สัก 1,875 ราคาจะค่อนข้างดีนะครับ ยังเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่ามีโอกาสทุบกลับลงมาได้เสมอนะครับหนึ่งในภาพของชั่วโมงเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณหรือแนวรับอะไรที่มากมายนักนะครับ เว้นแต่จะรอให้ราคายกตัวกลับมา แล้วหาจังหวะ short follow trend ลงไปนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ยกตกรถไปเลยครับนะ ตกรถไปเลย ต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าในชุดชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าชุดชั่วโมงเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ผมได้มาเก็บของในชุดบนนี้นะครับ จากสัญญาณของแท่งเดือน ขออภัยครับ จากสัญญาณของแท่ง day ซะมากกว่าที่เห็นสัญญาณกลับตัวเข้ามาในระดับแท่งเทียนนะครับ คือมีการล้นขึ้นมาในส่วนของ D2 นะครับ คือขึ้นแล้วก็ลงกลับในวันเดียวเนี่ยเป็นลักษณะของ V shape เกิดขึ้นนะครับ V shape แบบคว่ำหัวนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ส่งเป็นสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวเข้ามาด้วย ผมได้มาเก็บชุดนี้จะมากกว่านะครับ แล้วก็ let profit run กันไปนะ แล้วก็มันจะมีจังหวะสั้นที่เราอัปเดตกันให้เมื่อเช้า ซึ่งต้องบอกว่าเอาเป้ากันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเป้า 1,870 นะครับ ที่เราเก็บกันมาจากแถวแถว 1,885 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งวาง SL กันไว้ 1,900 กลมๆ ใช่ไหมนะครับ อันนี้คือภาพเมื่อเช้าก็ได้เก็บของกันมาแล้วแหละนะครับ ก็เป็นชุดสั้นชุดหนึ่งที่เล่นใน 15 นาที เดี๋ยวจะพาไปดู 15 นาทีกันต่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะที่จะเล่นชุดนี้ได้จริงๆเนี่ยชั่วโมงอ่ะมันไม่มีจังหวะ นะครับ จังหวะก็คืออย่างที่ผมบอกตอนนี้ต้องรอละ ถ้าย่อก็ได้เล่น ไม่ย่อไม่ได้เล่น แต่ถ้าใครอยากเล่นไปต่อครับ 15 นาทีอ่ะมากันที่ 15 นาทีต่อ ต้องบอกว่าตอนนี้ 15 นาทีก็ไม่น่าเล่น ใช่ไหม15 นาทีก็ไม่น่าเล่นครับ แนวต้านเดียวกันครับ 1,875 ถ้าจะ short รอกลับขึ้นมาจังหวะเดียวกันต้องบอกว่า oversold มากๆ แล้วนะครับ คือในจังหวะ 15 เราเล่นกันเมื่อเช้าไปละแถวๆนี้ใช่ไหมครับ วางจุดตัดขาดทุนไว้ตรงนี้แหละ 1,900 จำกันได้ใช่ไหมแล้วก็ไล่ let profit run ลงมาเก็บแถวๆ 1,900 ขออภัยครับ 1,875 นะขออภัยครับ 1,870 ขอโทษนะครับ ก็เราเก็บกันไปละ 1 ชุด อันนี้ 15 นาทีมันจบละ เพราะผมก็มองกรอบราคาไว้แค่นี้เหมือนกัน ใช่ไหมครับไอ้ส่วนเนี้ยผมก็ไม่เสี่ยงถือแล้วเพราะว่ามันมีออเดอร์อื่นออเดอร์ยาวที่มันมีอยู่ด้วยนะครับก็ให้ออเดอร์ยาวมันทำงานไปออเดอร์สั้นเก็บตามแผนตามกลยุทธ์เพราะตอนนี้ ยังไม่น่าเล่นต้องบอกว่า15ยังไม่น่าเล่นพับกระดานไปนอนสบายใจดีกว่านะครับเก็บกำไรแล้วก็ไม่ต้องไปสู้ต่อนะครับมันจะลงก็ปล่อยตกรถไปเลยนะครับในจังหวะของคนเล่นสั้นนะเพราะว่าจังหวะมันไม่ได้แล้วจังหวะมันเสียไปแล้วครับเดี๋ยวรอมันเซ็ตใหม่ตั้งฐานใหม่แล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับส่วนคนเล่นยาวก็ let profit run กันไปนะครับส่วนใครที่ของเคลียร์หมดแล้วมือไม่มีของติดมือหรืออะไรใดๆก็ตามพักผ่อน <laughs> ต้องบอกอย่างนี้พักผ่อนเดี๋ยวรอครับถ้าราคาเป็นใจให้เราจริงต้องขึ้นมา 1,875 ให้เราทุบแต่ถ้าเกิดว่ามันจะพักน้อยแล้วก็ทุบไปเลยก็ปล่อยตกรถไปครับเดี๋ยวไปหาจังหวะใหม่หรือเดี๋ยวรอดูเซตฐานตรงนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้นะเดี๋ยวมันอาจจะเปลี่ยนแนวต้านก็ได้ครับอาจจะเปลี่ยนแนวต้านขึ้นมาแล้วมาติดแถวนี้ ได้ไหมก็ได้ นะ <laughs> ก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเล่นสั้นๆเนี่ยต้องระวังราคามันเหวี่ยงมันสะบัดได้เสมอนะครับก็ยังไม่อยากแบบ ไปฟันธงอะไรมากนะครับในภาพสั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการแกว่งการเหวี่ยงอะไรอยู่บ้างนะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามแหละว่าจะสุดตรงไหนจะลงสิ้นสุดตรงไหนผมต้องบอกว่าไอ้จุดสิ้นสุดของราคาหรือจุดสูงสุดจุดต่ำสุดไม่มีใครรู้ครับเราจะรู้ว่าเทรนด์มันเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยน ไม่ได้กวน <laughs> ไม่ได้กวนครับ จริง นะมันจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยนเพราะนั้นหน้าที่ของเราคือเมื่อเรารู้ว่าเทรนด์เป็นลงนะครับ ก็ต้องบอกว่าควรจะ short only เท่านั้นเอง แล้วราคายกมาสูงๆจุดตัดขาดทุนน้อยๆอย่างเช่นขึ้นมา 1,873 สมมตินะอ่ะเราวาง SL 1,800 อันนี้ก็ SL สัก7เหรียญนะครับ7เหรียญทองคำเนี่ยSL สัก7เหรียญทองคำแล้วลุ้นเท่าไหร่ลุ้นสัก20เหรียญทองคำได้ไหมมันก็ยังน่าลุ้นกว่าใช่ไหมอาจจะแบบ 1,873 เนี่ยมาเก็บ TP สัก 1,850 มันก็ยังน่าลุ้นถูกไหม SL สัก7เหรียญ TP สัก20เหรียญอย่างเงี้ยน่าลุ้นนะครับแต่ไม่ใช่มาเข้า short ตรงนี้แล้วไปตั้ง SL ตรงไหนคำถามคือ SL อยู่ตรงไหน ถูกไหมถ้าคุณมาตั้ง SL เดียวกับผม 1,800 แล้วเป้าหมายคุณล่ะเป้าหมาย 1,850 อย่างนี้ต้องยกตัวอย่างให้ดูครับว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ 1865 กลมๆนะ คุณมาเก็บ TP เนี่ยเก็บ TP แค่15เหรียญทองคำถูกไหมแต่ SL คุณล่ะ SL คุณก็15เหรียญ ทองคำ มันแทบจะแบบวัดดวงกันเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เรารอมันย่อขึ้นมาก่อนแล้ว SL ต่ำและ TP สูงแบบนี้ reward จะดีกว่า และทำให้ผมคิดว่าจะทำให้ performance ของคุณดีขึ้นด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันครับ นี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับ เพื่อนๆในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ คุณเค้กมีคำถามไหมเมื่อกี้เห็นแอบกระซิบกันอยู่
ไม่มีค่ะฟังอยู่ค่ะ
โอเคได้ อันนี้ก็ลองไปเป็นการบ้านดูนะครับสำหรับค่ำนี้ไม่ถ้าเมื่อเช้าได้เก็บมาด้วยไหมน่าจะเก็บมาแหละ เมื่อเช้าคุณเค้กเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหม นะครับ ก็เก็บ
ไม่ได้เก็บค่ะมัวแต่ทำกับข้าวค่ะไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่ำนี้ไปทำกับข้าวต่อนะครับ ยังไม่น่าเล่น นะครับอ่ะโอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอ หรือกดลิงก์เปิดบัญชีกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทำให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ แล้วก็คุณเค้กทราบใช่ไหมว่ารอบค่ำเรามีรอบ member รอบค่ำด้วยนะ เหมือนคุณเค้กน่าจะ
อ๋อ ตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ
ทุ่มครึ่งครับอ่ะขออภัย สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มก่อนขึ้นไลฟ์ นะครับ
จะเป็นอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมคะสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับก็เพิ่งเปิดมาในช่วงของเดือนนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวในรอบเช้าก็
ค่ะ
ก่อนขึ้นไลฟ์ครึ่งชั่วโมง แล้วก็รอบค่ำก่อนขึ้นไลฟ์ครึ่งชั่วโมงเช่นกันครับ
ค่ะ
นะ
วันนี้ก็เหมือนเดิมออกไปดินเนอร์ข้างนอกบ้านเหมือนเดิม
โอเค ได้ครับผมนะก็ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อได้เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไลฟ์เผื่อมีอะไรปรึกษากันเนาะนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับ หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลย ก็สามารถที่จะ มาพูดคุยในกลุ่มนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็ในรอบค่ำแบบนี้นะครับ ผมก็จะส่งลิงก์ในส่วนของการไลฟ์นะครับ เป็นห้องซูมสามารถเข้ามาพูดคุยกันหลังไมค์หลังบ้านกันได้ด้วยนะครับ มีอะไรสามารถปรึกษากันได้นะครับ สดๆหลังไมค์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ